สิบ เอ เอ็ม พี Natural Skin Course พร้อมปั้น SME หน้าใหม่ เปิดรับผลิตเริ่มต้นเพียง ห้าร้อย ชิ้นเท่านั้น บริษัท เอ เอ็ม พี Natural Skin Course จำกัด โรงงานรับผลิตผลิตภัณฑ์สกินแคร์ออร์แกนิก เครื่องสำอาง เวชสำอาง ผลิตภัณฑ์สำหรับเด็ก ผลิตภัณฑ์สปาพรีเมียม อาหารเสริมสูตรนวัตกรรม ด้วยทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี ดูแลแบบ One Stop Service ครบจบในที่เดียว สินค้าที่โรงงานรับผลิตมุ่งเน้นผลิตสินค้าพรีเมียม พัฒนาสูตรนวัตกรรมใหม่ๆ ให้เหนือคู่แข่งทางการตลาด ควบคุมการผลิตโดยวิศวกร ด้วยมาตรฐาน จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ สองสองเจ็ดหนึ่งหก จี เอ็ม พี Codex เรามีทีมแพทย์ เภสัชกร และนักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง เลือกให้ความสำคัญเรื่องการคัดเลือกใช้สารสกัดที่พรีเมียม มีคุณภาพสูง เป็นสารสกัดนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เคาน์เตอร์แบรนด์ชั้นนำเลือกใช้จากทั่วโลก คัดเลือกด้วยผลงานวิจัย มีผล test กับผิวคนจริง ใช้แล้วเห็นผลจริง รวมถึงการให้คำปรึกษาด้านการตลาด digital marketing ด้วยทีมงานมืออาชีพที่มีประสบการณ์ด้านธุรกิจความงามยาวนานมากว่า สิบ ปี รวมถึงบริการขึ้นทะเบียนเครื่องสำอางและอาหารเสริม บริการส่งตรวจ test ผลิตภัณฑ์ในอาสาสมัคร บริการออกแบบโลโก้ ฉลาก กล่อง หรือสื่อต่างๆ อย่างครบวงจร บริการถ่ายภาพหรือวิดีโอสินค้าในสตูดิโอ ด้วยทีมกราฟิกดีไซน์และช่างภาพมืออาชีพ บริการด้าน digital marketing แบบ One Stop Service ตั้งแต่การตอบลูกค้า ปิดการขาย ส่งสินค้าถึงมือลูกค้า ข่าวดีสำหรับผู้ประกอบการ SME หน้าใหม่ เอ เอ็ม พี Natural Skin Course เปิดรับผลิตเริ่มต้นเพียง ห้าร้อย ชิ้นเท่านั้น แต่ขอคัดเลือกเฉพาะผู้ประกอบการที่มีความตั้งใจจริงเท่านั้น จำนวนจำกัดเพียง สิบ แบรนด์เท่านั้นนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เก้า ห้า หก สาม หก ไลน์ ไอ ดี เอ เอ็ม พี Natural Skin Course เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอ็ม พี เนเชอรัลสกินคอร์ส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เฟซบุ๊ก เอ เอ็ม พี Natural Skin Course